และเรื่องนี้ก็ยังคงได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ผนวกกับการจับจ้องจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ที่ยังคงเฝ้ารอการเสด็จติดตามจากท่านเจ้าคุณอย่างใกล้ชิด ซึ่งในขณะนี้ก็ยังคงไร้ซึ่งวี่แวว และยังไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆทั้งสิ้น ผนวกกับในขณะนี้ก็ยังได้มีกระแสข่าวลือ ที่ได้มีการส่งต่อกันผ่านทางไลน์และในกระแสโซเชียลมีเดียกันอย่างหนัก ถึงการสั่งปลดท่านเจ้าคุณ ซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด อีกทั้งในขณะนี้ เหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างก็หดหู่ และจิตใจเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันหมดแล้ว คิดถึงเจ้าคุณพระขนาดเลยเจ้า ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดถึงเธอเสมอ คิดถึงท่านเจ้าค่ะ คิดถึงท่านครับ คิดถึงท่านค่ะ ชอบความอ่อนโยน อ่อนหวานของท่านเจ้าคุณพระมากๆค่ะ คิดถึงท่านตลอดค่ะ คิดถึงท่านนะคะ หวังว่าท่านเจ้าคุณคงจะสบายดี หวังว่าคุณพระยังสุขสบายดีมีความสุขนะครับ ขอให้ท่านเจ้าคุณได้กลับมาพบประชาชนที่รักท่านโดยเร็ววันค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการแสดงความรู้สึกจากเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ยังคงคิดถึงท่านเจ้าคุณอยู่ตลอดเวลา โดยในขณะนี้ท่านเจ้าคุณยังคงปฏิบัติหน้าที่ถวายงานการพระราชกุศลและงานด้านอื่นๆที่ทรงมอบหมายให้กำกับดูแล และศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกบาลี อยู่ที่ประเทศเยอรมนี อีกทั้งเธอก็ยังได้ติดตามสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ตามปกติ ส่วนกระแสของข่าวลือต่างๆนั้น ยังไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ซึ่งอีกไม่นานเกินรอนี้ ก็น่าจะได้เห็นการเสด็จติดตาม และการกลับมาอีกครั้งของท่านเจ้าคุณในเร็ววันนี้ มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากกระแสแบนลาซาด้าได้กลายเป็นกระแสที่ฮือฮา อีกทั้งก็ยังได้มีการพูดถึงกันอย่างเป็นวงกว้างอยู่ในขณะนี้ โดยล่าสุดทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเขาได้ออกมาเน้นย้ำว่า คนไทยรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ อีกทั้งทุกพระองค์ก็ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด แม้แต่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา จึงอยากจะขอเตือนไปยังนักการตลาด อินฟลูเอนเซอร์ และเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ต่างๆ ให้ระมัดระวังในการนำเสนอเนื้อหา หรือการทำการโปรโมทด้วยการนำรูปลักษณ์ของบุคคล สถาบันที่คนไทยทั้งประเทศให้ความเคารพรัก ซึ่งถือเป็นการมิบังควร และนอกจากทำให้คนไทยทั้งประเทศไม่พอใจแล้ว ยังเป็นการทำลายภาพลักษณ์ ชื่อเสียง แบรนด์ และสุ่มเสี่ยงในการกระทำความผิดตามกฎหมายอีกด้วย อีกทั้งการเอาคนเจ็บป่วย คนพิการมาล้อเลียนนั้น ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน และผู้บริโภคไทยก็จะไม่สนับสนุนการตลาดที่ไม่สร้างสรรค์เช่นนี้อีกด้วย และสำหรับกรณีของนาราเครปกระเทยในขณะนี้ หลายฝ่ายก็จ้องที่จะยัด หนึ่งหนึ่งสอง ให้กับเธอ เพราะพวกเขามีความเชื่อที่ว่า นาราเครปกระเทยนั้นทำผิดและจับจ้วงล่วงละเมิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย อีกทั้งในขณะนี้ อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ เขาก็เดือดปุดๆ โดยเขาก็ได้รีบออกมาฟาดเดือดถึงเรื่องนี้อย่างไม่ยั้งอีกด้วย จะแจ้งจับนาราด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ยังไง ในเมื่อมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ครอบคลุมแค่หนึ่ง กษัตริย์ สอง ราชินี สาม รัชทายาท และสี่ ผู้สำเร็จราชการ ถ้าจะตีความว่าโฆษณาตัวนี้ล้อเลียนความพิการของจุฬาภรณ์ ข้อเท็จจริงก็คือ จุฬาภรณ์ไม่ได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้ว พวกมึงจะยัดคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพให้นาราได้ยังไง ที่ทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ และกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มันเสื่อม ไม่ใช่เพราะอีนาราคา แต่เพราะอิสลิมโง่ๆอย่างพวกมึง อีจันจิลาจูแจง ด่าแทมมี่ดักเวิร์ดว่าพิการซ้ำซ้อน เพราะคุณแทมมี่เสียขาทั้งสองข้างไป ไม่มีสลิม หรือรอยัลลิสตัวไหน ออกมาประณามอีจู แต่กลับร่วมกันสังฆกรรม ถล่มด่าแทมมี่ซ้ำ เหยียบย่ำความพิการของเขา ฉะนั้นกรณีของนารานั้น อิสลิมมึงหยุดค่ะ หยุดความตอแหลของพวกมึง จับพวกมึงถลกหนังหัว ก็หาต่อมมนุษยธรรมไม่เจอค่ะ เจอแต่ต่อมตอแหลกับต่อมคลั่งเจ้าเท่านั้น ส้นตีนนะคะ และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นที่ดูเดือดและเผ็ดร้อน จากอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เพียงเท่านั้น และสำหรับสถานการณ์ความร้อนแรงและกระแสที่ฮือฮา ของนาราเคลปกระเทยที่มีอยู่ในขณะนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ สืบเนื่องมาจากในวันนี้เป็นวันครบรอบสิบปีของการเสียชีวิตของอากง ผู้ที่ตกเป็นจำเลยในคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง อีกทั้งเขาก็ยังเสียชีวิตในขณะถูกจำคุกอีกด้วย และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าหดหู่อดสูใจยิ่งนัก อีกทั้งในวันนี้นักประชาธิปไตยหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและแสดงความอาลัย รำลึกถึงอากงในวันนี้กันอย่างล้นหลามอีกด้วย เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายอัมพลตั้งนพกุล หรืออากง เอส เอ็ม เอส เสียชีวิตขณะถูกจำคุก ในข้อหาหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อากงถูกกล่าวหาว่าเป็นคนส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส ที่มีการดูหมิ่นพระราชินี และในหลวงไปยังโทรศัพท์ของนายสมเกียรติคลองวัฒนสุข เลขาส่วนตัวของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีในเวลานั้น จำนวนสี่ข้อความ ก่อนถูกจับกุมตัวที่บ้านพักในจังหวัดสมุทรปราการ หลังจากถูกจับกุมตัว อากงถูกขังอยู่ประมาณสองเดือน ก่อนได้รับการประกันตัว แต่ต่อมาเมื่ออัยการสั่งฟ้อง อากงถูกคุมขังอีกครั้ง และไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวอีกเลย ในระหว่างการสู้คดี อากงปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนส่งข้อความดังกล่าว ไม่รู้จักเบอร์โทรศัพท์ของนายสมเกียรติ อีกทั้งเขายังบอกอีกว่า ตนก็มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เคยร่วมลงนามถวายพระพรที่โรงพยาบาลศิริราช แต่อย่างไรก็ตามท้ายที่สุด ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า อากงมีความผิดจริง พิพากษาจำคุกถึง ยี่สิบ ปี ระหว่างถูกคุมขัง อากงเคยยื่นขอประกันตัวหลายต่อหลายครั้ง โดยอ้างเหตุผลที่ว่าเรื่องของความเจ็บป่วย แต่ก็ไม่ได้รับการประกันตัว จนสุดท้ายเลยตัดสินใจ ไม่ขอประกันตัวอีกเลย และรอขอพระราชทานอภัยโทษ แต่ก็มาเสียชีวิตไปเสียก่อน และหลังจากการเสียชีวิตของอากง ก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์การใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และการไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในการประกันตัว โดยในสื่อต่างประเทศรายงานว่า โทษจำคุกของอากง เป็นโทษ หนึ่งหนึ่งสอง ที่หนักที่สุด อีกทั้งในวันนี้คุณรังสิมันต์โรม เขาก็ได้ออกมากล่าวรำลึกถึงอากงในวันนี้อีกด้วย วันนี้ครบรอบ สิบ ปี การเสียชีวิตของอากง ผู้ถูกพิพากษาว่ามีความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยเหตุผลและพยานหลักฐานที่ขาดความน่าเชื่อถือ จนต้องถูกคุมขังและจบชีวิตในที่สุด เรื่องราวของอากงถูกเล่าซ้ำๆมาเป็นสิบสิบรอบ จนผมคงไม่ต้องสาธยายรายละเอียดอะไรมากมายอีกแล้ว และสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถ้าดวงวิญญาณของอากงยังรับรู้ได้ ผมไม่อยากจะคิดเลยว่า อากงจะรู้สึกอย่างไร ที่กฎหมายซึ่งในวันนั้นถูกใช้เป็นเครื่องมือฆ่าชีวิตของอากง และในวันนี้มันก็กำลังถูกเอานำมาใช้เป็นบ่อนทำลายอนาคตของบรรดาเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีอายุเพียง ยี่สิบ กว่าปี หลายๆคนเมื่อ สิบ ปีที่แล้วยังเป็นเด็กที่อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการทำลายล้างผู้ที่เห็นต่างด้วยกฎหมายแบบนี้มันมีอยู่คู่กับสังคมไทยมานานมากแล้ว หลายๆคนในวันนี้ยังไม่ได้ถูกพิพากษาว่ามีความผิด ก็ต้องถูกนำตัวไปลิ้มรสกับความทุกข์ทรมานในห้องขังแบบที่อากงเจอมาแล้ว เพียงแค่พูดข้อเสนอปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ เพียงแค่ทำโพลสอบถามความคิดเห็น เพียงแค่พูดว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจ ก็ถูกเอาไปคุมขัง ริบอิสรภาพไปจากพวกเขาแล้ว พฤติการที่ถูกนำมาอ้าง เพื่อตั้งข้อหาเหล่านี้ มันช่างน่าเหลือเชื่อ ยิ่งกว่าในสมัยของอากงเสียอีก อีกทั้งในวันนี้ อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ เขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ในทันที เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนที่ดิฉันยังอยู่ที่สิงคโปร์ ต้องตื่นมาพบกับข่าวที่ทำให้โกรธมาก ชายแก่ไทยจีนอายุ หกสิบสอง ปี เขาถูกจับด้วยข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ต้องติดคุกถึง ยี่สิบ ปี เรารู้จักเขาในชื่อของอากง ตกใจว่าทำไมมันป่าเถื่อนอย่างนี้ อากงถูกใส่ร้ายว่าส่งข้อความสี่ข้อความ ไปที่เลขาของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ วิจารณ์ราชินีสิริกิติ์ ดิฉันเห็นว่าถึงแม้ทำจริง แต่การสั่งคนติดคุกถึง ยี่สิบ ปีมันมากเกินไป จึงคิดว่าจะทำแคมเปญช่วยอากง ก็ได้ไปเจอไอเดียจากองซานซูจี ที่ต้องการช่วยนักโทษทางการเมือง โดยการเขียนชื่อนักโทษทางการเมืองบนฝ่ามือ ดิฉันเอาไอเดียนี้มาเขียนชื่ออากงบนฝ่ามือ แล้วถ่ายรูปลงในโซเชียลมีเดีย สรุปว่ามันกลายมาเป็นความเคลื่อนไหวระดับชาติ จึงตัดสินใจทำอย่างจริงจัง เปิดให้คนส่งรูปมา แล้วทำหนังสือขาย รายได้ทั้งหมดมอบให้อากงและครอบครัว เผอิญดิฉันได้มีโอกาสกลับไทย มีคนแนะนำว่าก็ให้เอาเงินไปมอบให้อากงเลย ดิฉันก็ไปที่เรือนจำ ไปพบป้าอูที่เป็นภริยาของอากง เมื่อเจออากงที่ยืนอยู่ในคุก เรายืนคุยกันผ่านลูกกรง ป้าอูแนะนำดิฉันว่า คนนี้คือคนที่เขาช่วยเรื่องลือ เอาเงินมามอบให้ อากงร้องไห้ทันที ขณะที่มือจับลูกกรงอยู่ แล้วอากงก็ทรุดตัวลงไปเพื่อกราบดิฉัน ดิฉันเอามือลอดผ่านลูกกรง ดึงตัวของเขาขึ้นมา เขาบอกดิฉันว่า เขาไม่ได้ทำ เขาถูกกลั่นแกล้ง ร้องไห้น้ำตาอาบทั้งสองแก้ม เราก็พร้อมร้องไห้ไปด้วยกัน และนอกจากนี้ อากงยังฝากให้ช่วยดูแลลูกหลานแกด้วย ถ้าหากว่าแกเป็นอะไรไป ในที่สุดแกก็เสียชีวิตในคุกในปีถัดมา ซึ่งตรงกับวันนี้เมื่อสิบปีที่แล้ว คือวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่คือทั้งโกรธอีกแล้ว และเสียใจ ทำไมระบอบมันทำกับคนแก่ผู้บริสุทธิ์ได้แบบนี้ ดิฉันจำได้ว่าได้ยุติการใช้เฟซบุ๊กไปพักหนึ่ง หลังจากการเสียชีวิตของอากง เพราะทำใจไม่ได้ และรู้สึกว่าแคมเปญของเราที่ต้องการช่วยชีวิตของเขา มันล้มเหลว